เคยสงสัยกันหรือไม่ว่ามันจะเป็นยังไงถ้าหากว่ามีโรงแรมอยู่โรงแรมหนึ่งที่ไม่รับบริการคนทั่วไปแต่มีไว้สำหรับโจรโดยเฉพาะสวัสดีครับพบกับผม Spoiler Alert และหนังที่ผมจะเอามาสปอยในวันนี้ก็มีชื่อเรื่องว่า Hotel Artemis โรงแรมโคตรมหาโจรคำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาสปอยหนังและถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบคลิปที่มีเนื้อหาสปอยหนังหรือว่าอยากจะไปหาตัวหนังมาดูเองก่อนผมก็ขอแนะนำให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่อยกลับมาดูในวันที่ดูหนังตัวเต็มมาแล้วก็ได้นะครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าก็เปิดมาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบแปด ในวันนี้เองมีการปล้นธนาคารเกิดขึ้นซึ่งก็เป็นแก๊งแก๊งหนึ่งที่พยายามปล้นและบังคับให้เจ้าหน้าที่ธนาคารเปิดประตูห้องเซฟแต่ว่าในตอนนั้นเองก็เหลือเวลาเพียงแค่สามนาทีก่อนที่พวกตำรวจจะมาถึงในวินาทีนั้นพวกเขาเหลือเพียงสองทางเลือกเท่านั้นคือจะรอให้ประตูเปิดหรือว่าจะหนีไปเลยโจรที่กำลังปล้นธนาคารอยู่ก็เลยคิดว่าพวกเขาไม่น่าจะรอให้ประตูเปิดทันก็เลยได้มาคุยวางแผนกันซึ่งหนึ่งในพวกเขาก็เลยพูดออกมาว่าเราต้องยึดเอาสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่หวังและมองไปที่ตัวประกันที่มีแต่คนสวนกับแม่บ้านและคนขับรถเป็นส่วนใหญ่จากนั้นเขาก็ได้พูดกับตัวประกันทุกคนว่าใครมีเจ้านายเป็นเศรษฐีให้ยืนขึ้นทุกคนในห้องได้ยืนขึ้นหมดหลังจากนั้นเขาก็พูดต่ออีกว่าใครมีเจ้านายเป็นคนที่งี่เง่ามากๆก็ให้ยืนค้างเอาไว้จากคำพูดนั้นก็มีลุงคนเดียวที่อยู่แถวหน้านั้นนั่งลงโจรคนที่พูดประโยคนั้นเสร็จก็ได้เดินไปหยิบเอากระเป๋าของคนคนหนึ่งมาแล้วก็เปิดให้เพื่อนของเขาดูแล้วบอกกับเพื่อนของเขาว่าคนรวยนั้นไม่ค่อยมีใครมาฝากสมบัติกับธนาคารเองส่วนใหญ่ก็มักจะใช้คนสวนกับคนใช้มากันทั้งนั้นเขาก็เลยบอกกับทีมทุกคนให้เปลี่ยนแผนเพราะว่าตำรวจนั้นใกล้จะมาถึงกันแล้วพวกเขาทุกคนได้หยิบเอาของของตัวประกันทั้งหมดที่คิดว่ามีค่าแล้วก็ระเบิดกำแพงหนีไปแต่ว่าก่อนที่จะระเบิดกำแพงหนีกันไปนั้นหนึ่งในโจรปล้นก็ได้เหลือบไปเห็นปากกาที่อยู่บนอกของตัวประกันคนหนึ่งแล้วก็ได้หยิบปากกาด้ามนั้นไปด้วยตัวประกันคนนั้นบอกกับโจรว่านายคงไม่อยากจะเอามันไปแน่แต่ว่าโจรคนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรและก็ได้หยิบมันไปด้วยหลังจากที่พวกเขาระเบิดออกมาจากด้านหลังของธนาคารพวกเขาก็ได้ไปเจอเข้ากับกลุ่มจราจรพอดีพวกเขาคิดว่าจะรอดกันแล้วแต่ว่าก็ดันไปเจอเข้ากับตำรวจที่มาคุมประชาชนพอดีทำให้พวกเขาต้องปะทะกันกับตำรวจจนเกือบจะเอาตัวไม่รอดและก็ได้เสียทีมงานคนหนึ่งไปหลังจากที่ปะทะกันเสร็จหนึ่งในกลุ่มโจรก็บอกว่าเขานั้นมีแผนแต่ต้องโทรหาใครสักคนก่อนหลังจากนั้นภาพก็ตัดไปตัดมาอีกฉากที่นางพยาบาลของโรงแรมหนึ่งได้รับโทรศัพท์และสายที่โทรมาก็ได้ขอจองที่พักไว้สองห้องซึ่งโทรศัพท์นั้นก็ไม่ได้มาจากใครที่ไหนนะครับก็มาจากกลุ่มโจรกลุ่มนี้นี่แหละไม่นานนักกลุ่มโจรก็ได้เดินทางมาถึงโรงแรมแห่งนี้เมื่อพวกเขามาถึงแล้วพวกเขาก็ต้องสแกนเพื่อเช็คว่าพวกเขาเป็นสมาชิกหรือเปล่าก่อนที่จะเดินเข้ามาในโรงแรมได้ซึ่งหลังจากการสแกนแล้วก็มีเพียงแค่สองคนเท่านั้นที่เป็นสมาชิกอยู่ส่วนอีกคนนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าแล้วก็เหมือนว่าโรงแรมนี้เหมือนจะเป็นโรงแรมที่มีไว้สำหรับพักและรักษาตัวของกลุ่มโจรโดยเฉพาะซึ่งถ้าใครไม่ใช่สมาชิกก็จะไม่มีสิทธิ์เข้าพักหรือรักษาตัวได้อีกคนหนึ่งในกลุ่มโจรที่ไม่มีสิทธิ์นั้นก็ได้พยายามบอกว่าเขาก็เป็นสมาชิกเหมือนกันพร้อมกับโชว์รอยที่เคยโดนฝังชิปแต่ว่านางพยาบาลก็ปฏิเสธที่จะให้เขาเข้ามาชายคนนั้นโวยวายเป็นอย่างมากแล้วก็ได้ชกเข้าที่เพื่อนร่วมทีมของเขาจนนางพยาบาลนั้นทนกับความวุ่นวายไม่ไหว ก็เลยเรียกให้พี่เบิ่มที่เป็นการ์ดมาจัดการกับเขา หลังจากนั้นโจรสองคนที่มีสิทธิ์เข้าก็ได้เข้ารับการรักษาจากนางพยาบาลคนนี้ส่วนอีกคนที่ไม่สามารถเข้าได้ก็ได้ถูกเอาออกไปโยนข้างนอกและยังโดนขู่อีกว่าถ้าไปบอกใครเกี่ยวกับโรงแรมแห่งนี้จะโดนล่าถึงตายแน่นอนกลับมาที่นางพยาบาลคนเดิมเธอได้เข้าไปรักษาชายคนหนึ่งในโรงแรมของเธอซึ่งเขาคนนี้เป็นถึงพ่อค้าอาวุธรายใหญ่ซึ่งเป็นคนที่พร่ำเก่งและเอาแต่ใจมากๆหลังจากที่รักษาชายคนนั้นเสร็จเธอก็ได้ไปรักษาแผลที่ถูกยิงที่แขนให้กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่อยู่ไกลๆซึ่งเมื่อเธอเดินกลับห้องตัวหนังก็แสดงให้เห็นว่าเธอนั้นเป็นนักฆ่าและกำลังมาทำงานอยู่ซึ่งแผลที่แขนของเธอนั้นก็เป็นแผลที่เธอยิงตัวเองเพื่อที่จะเอาตัวเองเข้ามาอยู่ที่นี่และทำภารกิจลับของเธอนั่นเองตัดภาพกลับมาที่โจรสองคนที่เข้ามารักษาคนแรกนั้นมีชื่อว่าเชอร์แมนเขาบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่ว่าน้องชายของเขานั้นโดนยิงและอาการก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องนอนต่อเพื่อพักฟื้นหลังจากที่นางพยาบาลนั้นดูแลทั้งสองคนเสร็จเธอก็ได้เดินออกมาจากห้องและจู่ๆก็ได้รับสายด่วนมาจากสายปริศนาซึ่งเป็นสายที่ต้องการห้องด่วนหนึ่งห้องและเขาจะมาถึงภายในห้าสิบนาทีซึ่งคนที่โทรมาก็เป็นลูกชายของนายแฟรงกลินซึ่งนายแฟรงกลินเนี่ยก็เป็นเจ้าของโรงแรมแห่งนี้นั่นเองโดยฉายาของนายแฟรงกลินก็คือ Wolf King แต่นางพยาบาลกลับตอบไปว่าถ้าเป็นไปตามกฎแล้วถ้ามีคนมาถึงก่อนก็ไม่สามารถที่จะกักห้องเอาไว้ให้ได้แต่ว่าลูกชายของ Wolf King นั้นก็ยังยืนยันให้เก็บไว้ห้องหนึ่งเพราะถ้าไม่เป็นไปตามนั้นเขาจะมาจัดการกับทุกอย่างเองในตอนนี้สถานการณ์ภายนอกโรงแรมนั้นก็มีการประท้วงที่รุนแรงซึ่งมันเกิดขึ้นห่างจากโรงแรมนี้ไม่ไกลมากและความรุนแรงนั้นถึงขนาดที่ประชาชนนั้นสามารถใช้อาวุธได้และตำรวจก็ยังสามารถยิงใส่คนที่ถืออาวุธได้เช่นกันซึ่งนั่นก็ทำให้ข่าวภายในเมืองนั้นมีแต่ข่าวของการประท้วงเท่านั้นในตอนนั้นเองพ่อค้าอาวุธคนเดิมที่ได้เข้ามารักษาร่างกายของเขาก็ได้มานั่งดูทีวีอยู่ที่ห้องโถงซึ่งในระหว่างที่เขากำลังดูทีวีอยู่นั้นผู้หญิงที่ยิงแขนตัวเองก็ได้เข้ามาในห้องเดียวกันทั้งสองก็ได้คุยกันเล็กน้อยและก็เหมือนว่าจะไม่ค่อยถูกใจกันสักเท่าไหร่ด้วยและในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังทะเลาะกันอยู่เชอร์แมนโจรที่ได้ไปปล้นธนาคารและก็ได้เข้ามาพักที่นี่ก็ได้เดินเข้ามาในห้องพอดีและก็ได้เดินไปกดกาแฟเงียบๆแต่ด้วยความที่เครื่องทำกาแฟนั้นหมดพอดีก็เลยทำให้เครื่องทำกาแฟนั้นเสียงดังขึ้นมาแล้วก็ทำให้ทั้งสองคนหันมาเขาพยายามบอกว่าเครื่องทำกาแฟนั้นมันหมดแต่ว่าพ่อค้าขายอาวุธกลับทำท่าไม่พอใจแถมยังบอกอีกว่าจะคุยกับผู้หญิงเท่านั้นอย่ามาเผือกพี่เชอร์แมนก็เลยเดือดขึ้นมาแล้วก็เดินเข้าไปตบไหล่ของพ่อค้าอาวุธเบาๆแล้วก็เตือนว่าอย่าไปยุ่งกับเธอดีกว่าและเหมือนว่าเชอร์แมนกับผู้หญิงคนนี้จะรู้จักกันดีด้วยนะครับซึ่งพวกเขาทั้งสองคนก็ทักทายกันอย่างเป็นมิตรและผู้หญิงคนนั้นก็มีชื่อว่านีสเชอร์แมนบอกกับพ่อค้าขายอาวุธคนนั้นว่าตัวเขาเองนั้นเป็นคนเก่งแต่ว่านีสนั้นของจริงแต่เหมือนว่าพ่อค้าอาวุธคนนั้นจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจอะไรและเอาตัวเองเป็นใหญ่เขาก็เลยเบ่งใส่ทั้งสองคนแต่ว่ากฎของโรงแรมนี้นั้นไม่อนุญาตให้ใครสามารถทำร้ายกันได้และก็ห้ามพกอาวุธซึ่งถ้าเกิดว่าโดนจับได้จะถูกปลดจากการเป็นสมาชิกทันทีทั้งหมดก็เลยไม่ได้มีการปะทะกันเกิดขึ้นแต่ว่านีสนั้นค่อนข้างที่จะชอบใจพ่อค้าอาวุธเอามากๆเพราะว่าพ่อค้าอาวุธคนนั้นได้เอ่ยปากชวนเธอไปนอนด้วยนีสก็เลยได้ทุบแก้วกาแฟแล้วปัดเศษแก้วที่แตกใส่เก้าอี้ที่พ่อค้าอาวุธนั่งอยู่เพื่อขู่เขา ก่อนที่จะเดินออกจากห้องไปอีกด้านหนึ่งนางพยาบาลของโรงแรมนั้นก็ได้ไปนั่งดูกล้องวงจรปิดในห้องของเธอกับพี่เบิ้มเธอเห็นว่าลูกชายของวูฟกิงที่เป็นเจ้าของโรงแรมนั้นมาถึงแล้วและพยายามที่จะเข้ามาแต่เหมือนว่าห้องจะเต็มแล้วนะครับก็เลยเข้ามาไม่ได้ด้วยความที่เขาไม่พอใจเขาก็เลยได้ใช้วิธีเชื่อมปิดประตูทางออกของโรงแรมทั้งหมดเพื่อเป็นการแก้แค้นแต่ว่านางพยาบาลก็ไม่ได้สนใจอะไรในอีกกล้องหนึ่งมีผู้หญิงอีกคนใส่ชุดตำรวจยืนขอความช่วยเหลืออยู่ซึ่งก็เหมือนว่าเธอนั้นกำลังบาดเจ็บอย่างหนักและพยายามที่จะเข้ามารักษาในโรงแรมแห่งนี้ซึ่งเธอนั้นพยายามที่จะเรียกชื่อชื่อหนึ่งซึ่งชื่อที่เธอเรียกขอความช่วยเหลือนั้นก็คือมอร์แกนเมื่อนางพยาบาลเห็นผู้หญิงคนนั้นเธอก็ทุกข์ใจเป็นอย่างมากและก็บอกกับพี่เบิ้มให้ไปช่วยเธอแต่พี่เบิ้มนั้นตอบกลับมาว่าเขาจะไม่ยอมแหกกฎเพราะเขาไม่อยากจะทำให้คนไม่เชื่อใจในโรงแรมแห่งนี้และยังบอกกับนางพยาบาลอีกว่าเธอไม่เคยให้ใครที่ไม่เป็นสมาชิกเข้ามาเลยตลอดระยะเวลา ยี่สิบสอง ปีและเธอก็ควรจะรักษากฎนั้นไว้ในตอนนี้ไฟของโรงแรมก็ดับลงและก็เหมือนว่าจะมีสาเหตุมาจากการประท้วงนางพยาบาลได้บอกให้พี่เบิ้มรีบขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่อที่จะไปเปิดเครื่องปั่นไฟสำรองแต่ก่อนที่พี่เบิ้มจะขึ้นไปเขาก็ได้ย้ำกับนางพยาบาลอีกว่าให้ลืมผู้หญิงตำรวจคนนั้นไปซะแต่ว่าหลังจากที่พี่เบิ้มออกจากห้องไปแล้วเนี่ยนางพยาบาลก็ได้รีบร้อนรนเพื่อวิ่งไปที่ไหนสักทีและในระหว่างทางเธอก็ได้เดินสวนทางกับเชอร์แมนเชอร์แมนได้เห็นว่าเธอนั้นท่าทางผิดปกติก็เลยได้ถามเธอว่าเธอนั้นโอเคหรือเปล่าเพราะดูท่าทางเธอไม่ค่อยจะโอเคเลยแต่นางพยาบาลก็ตอบปัดๆไปว่าเธอนั้นรีบมากแล้วก็ได้เดินต่อไปและเหมือนว่านางพยาบาลจะเดินไปที่ลิฟต์ลับเพื่อลงไปช่วยผู้หญิงคนที่เธอเห็นในกล่องในตอนนั้นเองเชอร์แมนก็ได้แอบดูนางพยาบาลอยู่แวบหนึ่งดูเหมือนว่านางพยาบาลเองก็กลัวที่จะออกไปข้างนอกเหมือนกันเพราะว่าในลิฟต์เองก็ได้มีการติดตั้งระบบเสียงที่คอยบอกให้เธอนั้นใจเย็นและค่อยๆหายใจเข้าออกเมื่อเธอลงไปถึงข้างล่างเธอก็พยายามทำให้ตัวเองนั้นใจเย็นลงเพื่อที่จะเปิดประตูออกไปโดยเมื่อเธอเจอกับตำรวจคนนั้นเธอก็ได้เอารูปของเด็กคนหนึ่งให้เธอดูและถามตำรวจคนนั้นว่ารู้จักไหมเหมือนว่าตำรวจคนนั้นกำลังจะตอบแต่ว่าเธอก็ดันหมดสติไปก่อนในตอนนั้นเองที่มีกลุ่มผู้ประท้วงวิ่งผ่านมาทางนี้พอดีและก็ได้มีตำรวจวิ่งตามมาด้วยตำรวจได้ยิงผู้ประท้วงไปคนหนึ่งและที่เหลือก็ได้วิ่งหนีไปส่วนนางพยาบาลก็ได้แค่ยืนอยู่ตรงนั้นทำอะไรไม่ถูกทางตำรวจพยายามจะจับตัวนางพยาบาลไปเพราะคิดว่าเธอนั้นเป็นฝ่ายประท้วงแต่ว่าในตอนนั้นเองพี่เบิร์มก็ได้เข้ามาช่วยเธอโดยการที่เอากล่องเครื่องมือมาทุบตำรวจทั้งสามคนจนหมอบหลังจากนั้นนางพยาบาลกับพี่เบิร์มก็ได้กลับเข้าไปข้างในโดยที่เอาผู้หญิงในเครื่องแบบตำรวจคนนั้นเข้ามาด้วยตัดภาพมาที่เชอร์แมนอีกครั้งหนึ่งในตอนที่เขาเข้าประชิดตัวกับพ่อค้าอาวุธเขาก็ได้ฉกกระเป๋าตังค์ของชายคนนั้นมาด้วยซึ่งในกระเป๋าตังค์ก็ไปเจอกับไพ่เอซึ่งเมื่อเขาแกะดูก็พบว่ามันเป็นอาวุธชนิดหนึ่งซึ่งก็เป็นข้อมูลในการผลิตปืนที่เอาไว้ใช้กับเครื่องพิมพ์สามมิติและนอกจากนั้นยังมีบัตรอื่นๆและเงินสดในกระเป๋าอีกด้วยในตอนนั้นเองที่นิสเดินเข้ามาทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกันนิดหน่อยเชอร์แมนคุยกับนิสเกี่ยวกับชีวิตในช่วงนี้โดยนิสในตอนนี้ก็กำลังเก็บเงินเพื่อเข้าเป็นสมาชิกของโรงแรมอีกหลายที่โดยที่ข้อมือของเธอนั้นก็มีชิปอยู่หลายตัวฝังอยู่นั่นแสดงให้เห็นว่าเธอนั้นเป็นสมาชิกอยู่แล้วในหลายๆโรงแรมและในคืนนี้เองเธอก็กำลังทำงานอยู่ด้วยเหมือนกันซึ่งตัวเธอเองนั้นก็เป็นนักฆ่าอยู่แล้วก็เหมือนว่าในคืนนี้เธอก็กำลังทำงานให้กับคนคนหนึ่งอยู่เพื่อที่จะไปสังหารคนที่เป็นบุคคลสำคัญมากๆส่วนนิสนั้นก็ได้ถามเชอร์แมนกลับไปว่าคืนนี้เป็นยังไงบ้างเชอร์แมนได้หยิบปากกาขึ้นมาด้ามหนึ่งซึ่งมันก็เป็นปากกาแท่งเดียวกันกับที่น้องชายของเขาที่กำลังรักษาตัวได้หยิบมาจากชายคนหนึ่งในตอนที่ไปปล้นธนาคาร ซึ่งเมื่อนิสเห็นปากกาด้ามนั้นเธอก็ตกใจเป็นอย่างมากและบอกให้เชอร์แมนหนีไปจากที่นี่ทันทีตัดภาพกลับมาที่นางพยาบาลเธอได้ช่วยเอาตำรวจหญิงเข้ามาทางประตูลับของโรงแรมและนี่ก็เป็นการออกไปข้างนอกครั้งแรกของเธอในช่วงสามปีที่ผ่านมาซึ่งเธอก็ได้บอกกับพี่เบิร์มว่าเธอมีเหตุผลที่ต้องทำแบบนี้และเหมือนว่าเธออยากจะช่วยคนคนนี้เป็นอย่างมากถึงกับต้องแหกกฎเหล็กเลยทีเดียวกลับมาที่เชอร์แมนอีกครั้งเขาไม่รู้ว่าปากกานั้นคืออะไรแต่รู้ว่าเป็นของใครซึ่งเจ้าของก็คือแฟรงกลินในฉายาวูฟคิงเจ้าของโรงแรมแห่งนี้นั่นเองเขาบอกกับนีสว่าเขาไม่เคยเปิดมันออกแต่พอนีสได้ถือมันแล้วเนี่ยเธอก็ได้เปิดออกมาให้เชอร์แมนดูโดยเธอก็ได้อธิบายว่าของข้างในนั้นเป็นเพชรสีเหลืองชนิดหนึ่งมีมูลค่ารวมกันถึงสิบแปดล้านเหรียญและก็ยังย้ำอีกทีว่าให้เชอร์แมนนั้นหนีไปเพราะว่าวูฟคิงนั้นโหดมากแต่เชอร์แมนนั้นปฏิเสธและก็ได้บอกว่าต้องรอให้น้องชายของเขานั้นเดินไหวก่อนแต่ว่านิสก็ยังยืนยันคำเดิมซึ่งก็คือให้เขาออกไปตอนนี้เลยเพราะว่าตัวเขาเองยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะก่อนที่จะจูบเขาแล้วก็เดินออกจากห้องไปนางพยาบาลก็ได้พาตำรวจหญิงเข้ามาพักในห้องส่วนตัวของเธอและเธอก็ได้พยายามช่วยตำรวจหญิงคนนั้นแบบเต็มที่โดยเธอบอกกับพี่เบิร์มว่าเธอรู้จักกับคนคนนี้มาก่อนก่อนที่จะมาที่นี่แถมตอนที่เธอกำลังจะเริ่มผ่าตัดผู้หญิงคนนั้นเธอก็ยังได้เห็นภาพ flashback ในอดีตคร่าวๆอีกด้วยในเวลาเดียวกันเชอร์แมนได้กลับไปหาน้องชายของเขาที่ห้องพักและบอกกับน้องชายของเขาว่าพวกเขากำลังตกอยู่ในอันตรายเพราะพวกเขาเดินไปขโมยตู้เซฟเคลื่อนที่ของวูฟคิงเขาและนั่นก็เป็นเหมือนคำสาปสำหรับพวกเขาโดยเชอร์แมนได้บอกแผนใหม่กับน้องชายของเขาว่าพวกเขาจะโทรหาคนเพื่อช่วยเหลือแต่ว่าตอนนี้นั้นต้องเก็บตัวเงียบๆไปก่อนแล้วจะหนีไปพร้อมกันโดยเชอร์แมนบอกกับน้องชายของเขาว่าน้องชายของเขาต้องห้ามตายเด็ดขาดก่อนที่จะบอกไปอีกว่าเขาจะออกไปเช็คอะไรหน่อยและเดินออกจากห้องไปที่บนดาดฟ้านิสได้แอบฟังการสนทนาระหว่างลูกน้องของวูฟคิงและซึ่งก็เหมือนว่าวูฟคิงนั่นแหละคือเป้าหมายของเธอในคืนนี้อีกด้านหนึ่งในห้องของนางพยาบาลพี่เบิร์มก็ได้บอกกับนางพยาบาลว่าวูฟคิงนั้นจะมาถึงในอีกไม่ช้านางพยาบาลได้รักษาตำรวจหญิงคนนั้นจนอาการดีขึ้นมาทั้งสองคนได้พูดคุยกันและเหมือนว่าจะรู้จักกันดีอีกด้วยทั้งสองคนดีใจที่ได้เจอกันอีกแต่หลังจากที่ได้คุยกันสักพักตำรวจหญิงคนนั้นก็ได้พูดถึงคนที่ชื่อโบซึ่งคำนั้นก็ทำให้นางพยาบาลนั้นถึงกับ flashback ถึงเด็กชายคนหนึ่งเธอก็ได้ส่งตัวตำรวจหญิงคนนี้กลับทันทีก่อนที่จะเดินออกจากห้องไปพร้อมกับใส่หูฟังและฟังเพลงเพื่อทำให้ตัวเองนั้นผ่อนคลายและไม่เครียดแต่ว่าเธอก็ยังคิดถึงเรื่องนั้นอยู่ตลอดซึ่งในภาพ flashback ของเธอนั้นเราก็ได้เห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ใส่เสื้อสีแดงและชายคนที่นอนหมดสติอยู่ที่ริมหาดและนั่นก็ทำให้น้ำตาของนางพยาบาลไหลออกมาในตอนนั้นเองคนไข้รหัสศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งก็มาถึงซึ่งก็คือวูฟคิงนั่นเองนางพยาบาลได้บอกกับพี่เบิร์มว่าเธอจะให้สัญญาณและพาตัวตำรวจหญิงคนนั้นออกไปให้ได้ก่อนที่เธอจะไปรับตัววูฟคิงที่ทางเข้าในตอนที่วูฟคิงกำลังจะมาถึงพ่อค้าขายอาวุธก็ได้ขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่อที่จะให้ฮอมารับตัวเขาออกไปเพราะว่าตัวเขาเองนั้นไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้วแต่เขาดันเดินขึ้นไปเจอกับนีสที่กำลังนั่งรอวูฟคิงอยู่พ่อค้าขายอาวุธที่เห็นเธอก็มีอาการตกใจอย่างมากและพยายามขอโทษเธอเกี่ยวกับเรื่องของวันนี้แถมยังเสนอให้เธอไปทำงานเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวให้กับเขาอีกด้วยแต่ว่านีสนั้นก็ปฏิเสธและบอกอีกว่าเธอมีทางอื่นที่จะหาเงินอยู่แล้วซึ่งเธอก็ยังบอกเป้าหมายของเธอให้กับพ่อค้าขายอาวุธคนนั้นฟังอีกว่าเป้าหมายของเธอก็คือวูฟคิงนั่นแหละก่อนที่จะจับหัวของเขาถูกเข้ากับเหล็กจนสลบไปเชอร์แมนที่บอกกับน้องชายของเขาว่าเขาจะไปเช็คอะไรหน่อยเขาก็ได้ไปเช็คที่ประตูปริศนา ที่เชอร์แมนเห็นตอนที่นางพยาบาลใช้ก่อนที่จะออกไปข้างนอกเขาได้หาทางเปิดประตูจนเจอและก็ได้แอบเข้าไปข้างในห้องนั้นซึ่งเขาก็ได้ไปเจอเข้ากับลิฟต์ลับอีกด้วยเชอร์แมนก็ได้ยินถึงความวุ่นวายที่หน้าลิฟต์หลักในตอนที่วูฟคิงขึ้นมาถึงหน้าโรงแรมแล้วเขาก็มีอาการบาดเจ็บเป็นอย่างมากซึ่งลูกชายและลูกน้องของเขาก็ได้ขึ้นมาด้วยแต่ว่าคนที่ผ่านประตูได้นั้นก็มีแต่วูฟคิงเท่านั้นเพราะว่าวูฟคิงคนเดียวที่เป็นสมาชิกของที่นี่อยู่และก่อนที่วูฟคิงจะเข้าไปลูกชายของเขาก็ได้บอกกับเขาว่าเขาอยากจะเป็นเหมือนวูฟคิงมาโดยตลอดและวูฟคิงก็ได้ตอบกลับไปว่าถ้าเขาไม่รอดจากที่นี่ลูกชายของเขาก็คงรู้ว่าควรจะทำอะไรต่อไปก่อนที่เขาจะเอาแหวนวงหนึ่งให้และนั่งบนรถเข็นเข้าไปกับนางพยาบาลในตอนนั้นเองที่นางพยาบาลได้ส่งสัญญาณให้กับพี่เบิ้มให้พาตัวตำรวจหญิงออกไปตำรวจหญิงนั้นพยายามที่จะบอกกับพี่เบิ้มถึงความหลังของนางพยาบาลคนนั้นแต่ว่าพี่เบิ้มก็ปฏิเสธที่จะรับรู้และก็ได้ย้ำอีกว่าถ้าออกไปแล้วต้องเก็บเรื่องนี้ให้เงียบห้ามไปบอกใครทั้งนั้นซึ่งตำรวจหญิงคนนั้นก็รับปากเชอร์แมนได้ยินเสียงวุ่นวายที่หน้าลิฟต์หลักก็เลยได้ออกมาจากห้องลับและก็ได้ไปแอบดูเพราะว่าลูกน้องของวูฟคิงนั้นเต็มไปหมดเขารู้สึกว่าตัวเองนั้นกำลังซวยก็เพราะว่าไอ้ปากกาแท่งนั้นนั่นแหละมันดันเป็นของวูฟคิงซะงั้นเชอร์แมนก็เลยได้เดินกลับเข้าไปในโรงแรมแต่ว่าดันไปสวนกับพี่เบิ้มที่กำลังพาตำรวจหญิงออกไปส่งข้างนอกพอดีเชอร์แมนรู้ได้ทันทีว่าเธอนั้นเป็นตำรวจแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรแค่พูดแซะนิดหน่อยว่าทำไมถึงเอาตำรวจเข้ามาที่นี่และก็ได้เตือนพวกเขาว่ามีคนอยู่ที่หน้าลิฟต์ซึ่งแน่นอนว่าพี่เบิ้มนั้นก็ไม่ได้ออกไปทางหลักอยู่แล้วตัดภาพกลับมาที่นีสในตอนนี้เธอก็ได้ยืนยันกับทางคนที่จ้างเธอแล้วว่าเธอสามารถเก็บเหยื่อได้ในคืนนี้แน่นอนและขอค่าจ้างเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะลงมือเนื่องจากความลำบากที่ต้องมาเก็บภาพตอนที่ฆ่าด้วยและคำขอของเธอก็ได้รับคำตอบตกลงซึ่งในตอนนี้เธอก็พร้อมที่จะลงมือแล้วโดยที่นีสได้เริ่มวางระเบิดไว้ที่เครื่องปั่นไฟบนดาดฟ้าซึ่งมันจะระเบิดภายในห้านาทีก่อนที่เธอจะลงมาทำงานในห้องทำงานของนางพยาบาลเธอได้พยายามดูแลรักษาวูฟคิงอย่างเต็มที่พวกเขาทั้งสองคนได้คุยเกี่ยวกับสารทุกข์สุขดิบเกี่ยวกับชีวิตและก่อนที่วูฟคิงจะสลบไปเพราะฤทธิ์ยาเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าโบเป็นชื่อที่เพราะดีนะและนั่นก็ทำให้นางพยาบาล stun ไปเลยสถานการณ์ภายนอกโรงแรมในตอนนี้นั้นวุ่นวายมากๆจนถึงขั้นที่ต้องปิดตายทั้งเมืองและตำรวจก็เริ่มใช้กำลังกับผู้ชุมนุมแล้วซึ่งเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดทางด้านของเชอร์แมนเขาได้เดินกลับไปที่ห้องของน้องชายเพื่อที่จะพาน้องชายของเขาหนีไปแต่เขากลับพบว่าน้องชายของเขานั้นแอบใช้ยาเสพติดเพิ่มในด้านของนางพยาบาลที่กำลังรอให้วูฟคิงนั้นได้สตินางพยาบาลก็ได้คุยกับตำรวจสาวอีกครั้งผ่านเครื่องมือสื่อสารของพี่เบิ้มซึ่งทางตำรวจก็ได้บอกกับนางพยาบาลไปว่าเธอนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้และมันก็ไม่ใช่ความผิดของเธอเลยซึ่งตำรวจหญิงคนนั้นก็ได้พูดถึงลูกชายของนางพยาบาลนั่นเองเพราะว่าลูกชายของนางพยาบาลที่ชื่อว่าโบนั้นได้ตายไปเมื่อ ยี่สิบสอง ปีก่อนโดยสาเหตุก็คือเขานั้นใช้ยาเกินขนาดและทำให้จมน้ำตายอยู่ที่ริมทะเลตำรวจหญิงคนนั้นคุยกับนางพยาบาลอยู่นิดหน่อยก่อนที่จะต้องวางสายไปเพราะว่าวูฟคิงนั้นได้สติขึ้นมาแล้วรู้สึกว่านางพยาบาลนั้นได้ใช้ยาตัวหนึ่งที่ทำให้วูฟคิงนั้นพูดพล่ามไม่หยุดก็ยังได้เพิ่มยาตัวเดิมให้กับเขาไปอีกเพื่อให้ผลของยานั้นบังคับให้เขาพูดความจริงซึ่งเธอก็ได้ถามกับวูฟคิงไปว่าเธอไม่เคยบอกชื่อลูกชายของเธอให้กับเขาฟังแล้ววูฟคิงนั้นจะรู้จักกับลูกชายของเธอได้ยังไงซึ่งเมื่อยาที่นางพยาบาลใส่ให้กับวูฟคิงนั้นออกฤทธิ์วูฟคิงก็ได้พูดความจริงออกมาว่าโบลูกชายของนางพยาบาลที่ได้ตายเพราะจมน้ำนั้นเป็นเพราะว่าโบนั้นได้ขโมยรถของวูฟคิงไปคันหนึ่งซึ่งกฎของวูฟคิงก็คือใครที่เอาของของเขาไปจะโดนส่งกลับสู่ทะเล และเหตุผลที่ตำรวจนั้นรายงานว่าโบนั้นเสพยาเกินขนาดก็เพราะว่าวูฟคิงนั้นยัดเงินตำรวจไปมากมายแถมในตอนนั้นวูฟคิงยังไปเจอกับนางพยาบาลคนนี้ที่ได้เสียลูกชายของเธอไปแถมเธอยังถูกยึดไปในการรักษาคนเพราะว่าเธอเมาและติดแอลกอฮอล์มากเกินไปวูฟคิงให้โอกาสเธอมารักษาคนอันธพาลในโรงแรมแห่งนี้แทนและนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของโรงแรม Artemis แห่งนี้แต่นางพยาบาลก็ยังโกรธที่เขาฆ่าลูกชายของเธอในวินาทีเดียวกันนั้นนีสก็ได้นับถอยหลังเพื่อที่จะลงมือไปเก็บวูฟคิงตามแผนและอาวุธของเธอก็คือเศษแก้วที่เธอทุบแล้วก็โยนใส่เก้าอี้ของพ่อค้าขายอาวุธนั่นแหละส่วนเชอร์แมนและน้องชายก็ได้แต่หลบอยู่ในห้องหวังว่าจะไม่มีคนมาเห็นก่อนที่พวกเขาทั้งสองคนจะวางแผนและหนีไปได้และในตอนนั้นเองพ่อค้าอาวุธที่ได้หมดสติไปก็ได้ฟื้นตัวขึ้นมาอีกครั้งและหอก็กำลังจะมารับเขาอีกด้วยแต่ว่าระเบิดของนีสที่วางไว้เพื่อระเบิดเครื่องทำไฟฟ้านั้นก็ได้ทำงานเสียก่อนทำให้ทุกอย่างในโรงแรมที่ต้องใช้ไฟฟ้านั้นได้หยุดทำงานไปด้วยและนั่นก็รวมถึงเครื่องที่ทำให้น้องชายของเชอร์แมนนั้นมีชีวิตอยู่ได้เพราะเมื่อไฟดับลงหัวใจของน้องชายของเชอร์แมนก็ได้หยุดเต้นทันทีนางพยาบาลที่กำลังโกรธจัดและกำลังจะเอามีดหมอไปฆ่าวูฟคิงก็ต้องหยุดลงมือก่อนเพราะว่าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นและจำเป็นจะต้องไปช่วยน้องชายของเชอร์แมนก่อนเนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่จำเป็นในการรักษามากที่สุดและหัวใจของเขาก็ไม่เต้นแล้วนางพยาบาลก็ได้รีบวิ่งไปหยิบเครื่องปั๊มหัวใจไปช่วยน้องชายของเชอร์แมนทันทีและนั่นก็ทำให้นีสมีโอกาสที่จะเข้าไปสังหารวูฟคิงได้และไม่รอช้านีสก็ได้ลงมือทันทีโดยอาวุธก็คือเศษแก้วในมือของเธอนั่นแหละและแน่นอนวูฟคิงนั้นไปสวรรค์ก่อนเป็นคนแรกและเนื่องจากแรงระเบิดทำให้การลงจอดของฮอของพ่อค้าขายอาวุธนั้นต้องถูกยกเลิกลงด้วยเหตุผลมาจากความไม่ปลอดภัยและฮอลำนั้นก็ได้ขับกลับในทันทีซึ่งด้วยเหตุผลนั้นเองก็ทำให้พ่อค้าขายอาวุธนั้นโกรธมากเป็นเพราะว่านีสทำให้เรื่องทั้งหมดนั้นเป็นไปแบบนี้ในความโกรธนั้นพ่อค้าอาวุธที่ได้พิมพ์ปืนสามมิติไว้ก็จะได้เอาปืนไปยิงนีสเพื่อฆ่าเธอทิ้งซะทางด้านของน้องชายของเชอร์แมนก็ดูเหมือนว่าจะไปสวนเป็นคนที่สองเนื่องจากไฟฟ้าไม่ทำงานในการแจ้งเตือนใน iPad ของนางพยาบาลนอกจากที่น้องชายของเชอร์แมนจะขึ้นเป็นรหัสดำแล้วก็ยังได้มีอีกรหัสดำหนึ่งดังขึ้นมานั่นก็คือ Wolf King นั่นหมายความว่า Wolf King นั้นก็ตายไปแล้วเหมือนกันเพราะว่าหัวใจนั้นหยุดเต้นไปแล้วเรียบร้อยแถมยังมีข้อมูลแจ้งมาอีกว่านีสก็ยังอยู่ในห้องเดียวกันกับ Wolf King อีกด้วยทำให้เชอร์แมนนั้นคิดขึ้นมาได้ว่านีสนั้นน่าจะเป็นคนลงมือทำเรื่องทั้งหมดซึ่งเธอนั้นพยายามได้ไปฆ่า Wolf King แต่มันก็ดันทำให้น้องชายของเขาต้องตายไปด้วยโดยเชอร์แมนก็ได้เอาปืนที่พิมพ์สามมิติไว้เพื่อที่จะเอาไปฆ่านีสซะเพราะว่าเขานั้นโมโหจัดเขาเดินไปหานีสและเอาปืนไปจี้เธอพร้อมบอกว่าเธอนั้นฆ่าน้องชายของเขานีสตอบไปว่าเธอนั้นไม่รู้ก็เลยได้ลงมือทำเพราะถ้าเธอรู้นั้นเธอคงไม่ทำแบบนั้นแน่และถ้าเชอร์แมนคิดว่าเธอตั้งใจแล้วก็สามารถฆ่าเธอทิ้งได้เลยก่อนที่จะโยนเศษมีดที่เป็นอาวุธชิ้นสุดท้ายลงพื้นแต่เหมือนว่าในตอนนั้นเชอร์แมนจะเชื่อใจเธอเขาก็เลยยอมลดปืนลงแต่ว่าในตอนนั้นเองที่พ่อค้าอาวุธเข้ามาและก็ได้ใช้ปืนยิงเข้าไปที่หลังของเชอร์แมนทำให้เชอร์แมนนั้นล้มลงไปนอนกับพื้นก่อนที่เขาจะยิงเข้าไปอีกนัดที่ขาของนีสก็จริงๆเขาเล็งไปที่ตัวนั่นแหละแต่ว่าความแม่นของเขานั้นไม่มีเลยในระหว่างที่เขากำลังจะยิงใส่นีสอีกนัดเชอร์แมนก็จะลุกขึ้นมาแล้วก็ได้เหวี่ยงตัวเขาออกก่อนที่จะจับองค์หัวของพ่อค้าอาวุธนั้นยัดเข้าไปในเครื่องพิมพ์สามมิติแล้วสั่งให้เครื่องทำงานและแน่นอนว่า นั่นก็ทำให้พ่อค้าอาวุธไปสวรรค์เป็นรายที่สามนางพยาบาลที่วิ่งตามมาก็ได้เข้ามาดูอาการของเชอร์แมนพอตอนที่เขาสู้กับพ่อค้าอาวุธอยู่นั้นเขาก็ได้โดนยิงเข้าไปที่ท้องอีกหนึ่งนัดในตอนนี้เองที่พวกลูกชายและลูกน้องของวูฟคิงที่อยู่ที่หน้าลิฟต์นั้นได้พยายามที่จะพังประตูเข้ามาเพราะว่าพวกเขาเป็นห่วงวูฟคิงกลัวว่าวูฟคิงจะตายแต่ว่าวูฟคิงนั้นก็ได้ดับไปแล้วเรียบร้อยนะครับเมื่อพวกเชอร์แมนได้ยินเสียงที่วุ่นวายอยู่ที่หน้าลิฟต์พวกเขาก็ได้พยายามพยุงเชอร์แมนออกจากห้องเพื่อหนีไปและนิสเองก็ได้หยิบเอามีดหมอมาเก็บเอาไว้ด้วยซึ่งสามารถใช้เป็นอาวุธในการต่อสู้กับพวกลูกน้องของวูฟคิงได้ในตอนที่ทุกคนกำลังจะหนีไปเบิร์มก็เข้ามาพอดีโดยทั้งหมดจะหนีไปพร้อมกันทางประตูลับแต่ในขณะที่ลูกชายและลูกน้องของวูฟคิงนั้นกำลังพังประตูเข้ามาพี่เบิร์มก็อาสาที่จะเป็นคนหยุดพวกมันไว้โดยพี่แกก็ได้ไปยืนดักอยู่ที่ประตูทางเข้าเมื่อเชอร์แมนกับนางพยาบาลมาถึงที่ลิฟต์แล้วนิสก็ได้ส่งให้เชอร์แมนกับนางพยาบาลเข้าไปในลิฟต์ส่วนตัวเธอเองนั้นก็จะไปสู้กับพวกลูกน้องของวูฟคิงโดยเธอได้บอกกับนางพยาบาลว่าเธอนั้นเป็นนักสู้ส่วนนางพยาบาลนั้นเป็นคนที่ช่วยคนพวกเขาเลือกความถนัดไม่ได้ก่อนที่จะเดินหันหลังไปปล่อยให้นางพยาบาลกับเชอร์แมนลงลิฟต์กันไปสองคนหลังจากนั้นพี่เบิร์มก็ได้ต่อสู้กับพวกลูกน้องของวูฟคิงที่เข้ามาทีละคนโดยเขาได้ใช้ขวานนิรภัยตรงนั้นค่อยๆสับทีละคนที่เข้ามาส่วนนิสนั้นก็กันไม่ให้คนผ่านไปที่ทางลิฟต์ได้เพราะว่าพวกลูกน้องของวูฟคิงก็ได้พังกำแพงเข้ามาในทางออกลับด้วยเมื่อลิฟต์ลงมาถึงชั้นล่างเชอร์แมนกับนางพยาบาลก็ต้องมาเจอกับลูกชายของวูฟคิงที่ดักรออยู่และทางออกที่พวกเขากำลังจะไปนั้นก็เป็นทางออกเดียวที่จะออกได้เนื่องจากที่ตอนแรกลูกชายของวูฟคิงได้ปิดทางออกทุกทางของที่นี่ไว้หมดแล้วสถานการณ์เริ่มเลวร้ายเพราะว่าลูกชายของวูฟคิงนั้นแค้นมากที่พ่อของเขานั้นไม่รอดและมีอาวุธอยู่ในตัวแต่ว่าเชอร์แมนนั้นได้หยิบปากกาออกมาซึ่งก็เป็นปากกาที่มีเพชรอยู่หกเม็ดนั่นแหละครับเขาได้ยื่นข้อเสนอกับลูกชายของวูฟคิงว่ามันเป็นปากกาที่มีมูลค่าถึงสิบแปดล้านซึ่งมันจะทำให้เขานั้นไม่เหมือนคนอื่นและเหมือนว่าข้อเสนอของเชอร์แมนจะทำให้ลูกชายของวูฟคิงนั้นหวั่นไหวและบอกว่าจะให้เชอร์แมนนั้นหนีไปได้แต่ห้ามนางพยาบาลนั้นไปด้วยเพราะว่าเธอนั้นทำให้พ่อของเขาตายเชอร์แมนได้หลอกที่จะยื่นปากกาให้แต่ก่อนที่จะยื่นไปที่มือเขาก็ได้โยนขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ได้ฟัดสู้กับลูกชายของวูฟคิงแบบตัวต่อตัวแต่ว่านางพยาบาลนั้นก็ได้ช่วยเชอร์แมนโดยการโยนสเปรย์อันหนึ่งมาเพื่อที่จะเอาให้เชอร์แมนไปฉีดเข้าที่ตาของลูกชายของวูฟคิงแต่ว่าเชอร์แมนก็ยังเกือบพลาดท่าเกือบโดนวูฟคิงแทงเข้าแต่ว่าในตอนนั้นเองนางพยาบาลก็เอาความกล้าทั้งหมดใช้เข็มฉีดยาฉีดเข้าไปที่หลังของลูกของวูฟคิงทำให้เขานั้นนอนแน่นิ่งน้ำลายฟูมปากไปทั้งสองคนผ่านมาจนถึงประตูใหญ่ทางออกโดยนางพยาบาลก็จะใช้กุญแจเพื่อเปิดประตูออกไปเมื่อประตูถูกเปิดออกในหัวนางพยาบาลก็ได้คิดถึงเด็กคนหนึ่งขึ้นมาอีกครั้งซึ่งนั่นก็ทำให้เธอนั้นยิ้มได้และกล้าที่จะเดินออกมาจากที่ที่เธอนั้นไม่เคยคิดจะออกมาอีกเลยสถานการณ์ภายนอกโรงแรมตอนนี้นั้นมีแต่การประท้วงเต็มไปหมดซึ่งนั่นก็ทำให้เชอร์แมนและนางพยาบาลเดินไปที่จอดรถแบบไม่ยากเย็นเมื่อทั้งสองมาถึงที่จอดรถแล้วเชอร์แมนก็ได้บอกให้นางพยาบาลนั้นขึ้นรถแล้วเขาจะขับรถออกไปแต่ว่านางพยาบาลบอกกับเชอร์แมนว่าเธอนั้นอยากจะไปเดินเล่นหน่อยเพราะว่ามันเป็นเช้าที่อากาศดีเชอร์แมนบอกเธอว่า อย่ากลับไปอีกเลย แต่เธอก็บอกกับเชอร์แมนไปว่าเธอรู้จักแค่การรักษาคนเท่านั้น แต่ว่าเธอนั้นจะไม่กลับไปที่โรงแรม Artemis อีกแล้ว ก่อนที่เธอจะเอากุญแจห้องให้กับเชอร์แมน แล้วก็บอกให้เขาไปห้องลับที่เวกัสเพื่อไปรักษาตัวที่นั่น เชอร์แมนบอกกับเธอว่าเขาเองก็ไม่มีแผนอะไรเลยเหมือนกัน และก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนต่อด้วย แต่ว่านางพยาบาลก็ได้ให้กำลังใจเชอร์แมน และเชอร์แมนก็ได้ขับรถออกไป นางพยาบาลได้เดินกลับมาที่ทางเดิม และรู้สึกว่าพี่เบิมที่ต่อสู้กับพวกลูกน้องของวูฟคิงอยู่นั้นจะยังรอดอยู่ เพราะว่าหลังจากที่เขาเคลียร์ลูกน้องของวูฟคิงจนหมด เขาก็ได้เดินไปเปิดไฟของป้ายโรงแรมที่ด้านบนทำให้นางพยาบาลที่เดินกลับมา และเห็นไฟของป้ายนั้น รู้ว่าพี่เบิ้มนั้นยังอยู่ดีอยู่ แต่ว่านางพยาบาลก็ไม่ได้กลับไปที่โรงแรม Artemis อีกแล้ว แต่ได้เดินไปอีกทางหนึ่งที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เธอนั้นกำลังจะเดินไปไหน และถ้าหากว่าทุกคนสงสัยว่านิสจะยังรอดอยู่ไหม อันนี้ก็ตอบไม่ได้ว่า เธอนั้นยังรอดอยู่หรือเปล่า เพราะตัวหนังนั้นแสดงให้เห็นเพียงแค่แวบเดียวที่มีเงาของผู้หญิงเดินผ่านไปในฉากที่อยู่ในโรงแรมเท่านั้น ทิ้งไว้เป็นปริศนาท้ายเรื่อง และเรื่องนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ โดยเรื่อง Hotel Artemis ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดหนึ่ง เต็ม สิบ คะแนน และได้คะแนนจากเว็บมะเขือเทศเน่าไป ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับโรงแรมที่มีเอาไว้รักษาแค่คนเลวเท่านั้น ถ้าโรงแรมนี้มีอยู่จริงล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น และทุกคนมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรบ้าง สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไป ผมก็อยากที่จะฝากให้ทุกคนกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งครั้ง กด subscribe และกดแชร์ และอย่าลืมฝากกดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะครับผม ซึ่งในตอนนี้ Spoiler Alert ก็มีเพจ Facebook Official แล้ว ซึ่งลิงก์ทั้งหมดจะทิ้งไว้ข้างล่าง description แล้ววันนี้ก็คงต้องลาทุกคนกันไปก่อน และถ้าหากว่าคลิปนี้มีเนื้อหาที่ผิดพลาด หรือว่ามีความขาดตกบกพร่องประการใด กระผม Spoiler Alert ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม